เรื่อยๆ ครบเวลา 20 ต้มเปื่อยปุ๊บเราก็จะ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผมจะ มาทำอาหารประเภท ต้มหรือตุ๋นให้เปื่อยๆนะครับ ของที่เปื่อยยากๆ เช่นพวก เอ็นพวก ขาข้อหมูอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งวันนี้จะใช้ขาข้อหมู ซึ่งเป็น เมนู ใช้ชื่อว่าเมนู ต้มยำขาหมู ตุ๋นนะครับ นั่นก็คือเราจะต้องตุ๋นขาหมูตรงที่เป็นเอ็นเป็นข้อนะให้มันเปื่อยก่อนครับ โดยใช้หม้อแรงดันสูง นะครับตัวนี้อันนี้ก็ลักษณะหม้อก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้ว อันนี้ฝาปิดนะครับ ก็จะ ใส่พวก สิ่งที่เราจะตุ๋นลงไปก่อนนะครับ ในวันนี้ก็คือจะใช้ ขาหมูที่เป็นข้อนะครับที่มีเอ็นนะครับ ใส่ลงไปใส่เครื่องปรุงอะไรทุกอย่างลงไปเลยนะครับแล้วก็เปิดปิดฝาแบบนี้นะครับเนี่ยปิดฝา พอปิดฝาเสร็จปุ๊บมันจะมีที่ล็อกอยู่ครับ เราก็ต้องหันส่วนที่มันจะ ปล่อยแรงดันออกไปด้านหน้านะครับอย่าหันมาใส่ตัวเอง ข้อสังเกตถ้ายังแรงดันยังไม่ถึงตัวสลักมันจะเป็นอยู่ข้างล่างสีแดงยังไม่เด้งขึ้นมานะครับ พอเราปิดฝาปุ๊บเราก็ต้องล็อก ตัวนี้ดันลงมาข้างล่างล็อก นะอันนี้ก็ พร้อมที่จะ ตุ๋นในสิ่งที่เราใส่ลงไปในหม้อแล้วนะครับซึ่งวันนี้ผมก็ใส่ขาหมูลงไปนะครับคือตุ๋นให้มันนุ่มก่อนแล้วค่อยมาปรุงเป็นแบบต้มยำนะครับ ใช้เวลาไม่มากนะครับ เนี่ย เป็นหม้อ ต้มแรงดันสูงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พอเราใส่เครื่องที่เราจะตุ๋นลงไปแล้วก็มา ตั้งเตาแก๊สเลยครับแล้วก็จุดเตาแก๊สเลยนะข้อสังเกต อันนี้แรงดันยังไม่ถึงสลักมันยังไม่เด้งขึ้นมานะครับสีแดงนะครับตรงนี้ยังไม่เด้งขึ้นมา แล้วก็ ยังไม่ต้องจับเวลาช่วงนี้ นะครับต้มไปจนถึงแรงดันมันถึงระดับหนึ่ง นะเริ่มมีไอน้ำออกมาแล้วครับ มันจะมีเสียงแรงดันนะสลักมันขึ้นมาแล้วครับตอนนี้สลัก แสดงว่าแรงดันเริ่มทำงานแล้วครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจับเวลาก็ต่อเมื่อมันจะมีเสียงดัง เสียงของไอ้น้ำดังมาปี๊ดปี๊ดปี๊ดเราจะเริ่มจับไปนะครับเดี๋ยวรอฟังก่อนนะครับ เห็นแต่เป็นไอ แต่ไม่ออกเป็นสายเลยเป็นไอเล็กน้อยๆ นี่เป็นไอเห็นพอไอ พอเห็นไอน้ำออกมาตรงนี้นะก็เราเริ่มจับเวลาไปเลยครับ กรณีขาหมูเนี่ยเราใช้ประมาณ20นาที
ลองดู
ลองดู 20 นาที
20-30 นาทีเขาบอก
20-30 นาที ขาหมูตุ๋นนี่เราจะจับเวลาไปประมาณ20นาทีนะครับหลังจากนั้นเราค่อยมาดูกันครับ
กินไก่เขาเอาตั้ง
ผ่านไป11นาทีนะครับ หม้อตุ๋นของเราหม้อ ตุ๋นในน้ำ ตุ๋นขาหมู ทำลักษณะต้มยำครับต้มยำขาหมู ใช้หม้อแรงดันสูง แรงดันน้ำเริ่มออกมานะครับจับเวลาไว้ประมาณ20นาทีนะครับ แล้วก็มาดูกันครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องต้มยำที่เรา ใส่ลงไปบางส่วนบางส่วนยังไม่ได้ใส่นะครับส่วนที่เราใส่ลงไปก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ หัวไชเท้านะครับ ที่เหลือก็คือพวกหอมพวกผักชีพวกขึ้นช่ายเนี่ยยังไม่ได้ใส่นะครับไว้ใส่ทีหลังหลังจากที่มันเปื่อยแล้วนะครับเราก็มาปรุงทีหลังปรุงรสต่างๆนะครับประเภทหอมสดนะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันครับ ครบเวลา20นาทีที่เราจับตั้งแต่มันเริ่มเดือดนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดแก๊สนะครับ ปิดแก๊สดู
เอาปิดหัวแก๊สก่อน
ปิดแก๊สเสร็จปุ๊บ แรงดันมันก็จะค่อยๆลดลงเราค่อย ระบายนะครับระบายแรงดันออก ค่อยลงแล้วลงแล้ว ลดลงลดลง นี่เราก็กดปุ่มคลายแรงดันออกนะครับช่วงนี้ก็รอแรงดัน ภายในหม้อลดลงนะครับ ถ้าเราจะช่วยให้มัน ลดลงเร็วขึ้นแล้วก็ ใช้ ช้อนหรืออะไรก็ได้ฮะ ง้ำตรงนี้นะ จะช่วยเปิดวาล์วให้ค่อย แรงดันมัน ในหม้อลดลงเร็วนะครับจะได้เปิดฝาหม้อได้ ระบบ safety มันก็ดีนะครับถ้า แรงดันภายในหม้อยังเยอะอยู่มันจะเปิดไม่ได้นะครับ หม้อแรงดันสูงนี่นะครับ พวกเนื้อพวกอะไรที่ เอ็นพวกอะไรพวกนี้ มันจะเปื่อยยุ่ยเลยนะครับถ้าเรา ทำถูกวิธีนะครับ เสร็จแล้วแล้วก็ดันสลักตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ขึ้นไป เพื่อที่จะคลาย แรงดันภายใน แรงดันภายในหม้อน่าจะลดลงหมดแล้วครับ ข้อสังเกตก็คือว่าเนี่ยสลักสีแดงลงไปแล้วก็แสดงว่าจะเปิดหม้อได้แล้วนะครับ ตัวนี้ เปิดได้เลยใช่ไหมมันลงแล้วสลัก
เพราะกระดันทางหน้าไปเปิดนะ
เรามาเปิดจะ
ดันตรงนี้ไปถึงที่สุดไงใช่ไหม
สุดแล้ว
เออแล้วก็แค่อย่างนี้
เนี่ยเปิดหม้อ
แล้วก็ดึงออกมาแค่นี้ให้เอง
เปิดได้แล้วครับ
โชว์
นี่ก็คือ ขาหมู ตุ๋นของเรานะครับ แล้วมาดูว่าจะเปื่อยไหมนะครับ ตรงนี้เราก็ปรุงรส ตามใจชอบเลยนะครับ ใส่พวกหอมพวกอะไรลงไปนะครับ ปรุงรส เดี๋ยวค่อยมาดูว่ามันเปื่อยแค่ไหนครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบความเปื่อยของมันนะครับยุ่ยไหม โอ้โหครับดู
แมงวันจะมาตอมได้ไหมไปเปิด
แทบจะเปื่อยเลยครับยุ่ยเลย ขาหมู พอเราต้มเปื่อยปุ๊บเราก็จะ ปรุงรสแบบต้มยำนะครับเราจะทำต้มยำขาหมูนะครับตัวนี้ เราตุ๋นให้มันเปื่อยก่อนแล้วค่อยมาปรุงรสนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับหลังจากเปิดฝาแล้วแล้วทีนี้เราจะมาปรุงรสใส่หอมใส่อะไรแล้วก็ ปิดเตานิดนึง นิดเดียวครับไม่นานอันนี้ เสร็จปุ๊บเราก็จะปรุงรส ใส่มะเขือเทศลงไป จะทำต้มยำนะครับต้มยำขาหมูเปื่อย ใส่ลงไป เสร็จปุ๊บแล้วก็ ใส่หอมลงไป มีหอมกับ ขึ้นช่ายนะครับใส่ไปก็จะเป็นต้มยำขาหมู ตุ๋นขาหมูตุ๋น ชิมดู นะครับ สุดยอดแล้วครับอร่อย อร่อยอร่อย ปิดไฟได้เลย พร้อมเสิร์ฟครับ นี่ก็คือหน้าตาต้มยำขาหมูตุ๋นนะครับ ซึ่งเราจะ ตุ๋นในหม้อแรงดันสูงให้มันเปื่อยก่อนค่อยมาใส่เครื่องต้มยำแล้วก็ปรุงรสทีหลังนะครับ หน้าตาดีออกมานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีแค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ